สวัสดีครับผม วันนี้เฮียก็จะมาแนะนำทำเลให้นะว่าทำเลแบบไหนที่จะต้องใช้จ่ายยังไงนะครับผม ถ้าอันเนี้ยเป็นทำเลตลาดเนาะที่เขามีซุ้มอยู่แล้วใช่ปะมีเคาน์เตอร์อยู่แล้ว เราก็แค่มาแปะแปะแปะ แล้วก็ติดตั้งขายได้เลยนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องลงทุนเยอะ แต่ถ้าใครยังไม่มีทำเลอาจจะต้องเข็นกลับบ้านหรือเข็นมาใกล้ๆบ้านตัวเองอะไรเงี้ย ก็เฮียก็แนะนำให้มันเป็นแบบเป็นรถเข็น นะครับก็คือเก็บกลับบ้านได้เลย ตัวนี้ไม่ต้องกลัวหาย แล้วก็ไม่ได้เปลืองพื้นที่เขา ส่วนตัวนี้นะครับ ถ้าใครอยู่ในทำเลที่เป็นโรงเรียน หรือเป็นกลุ่มราชการหรือเป็นที่มันมี โรงอาหารอะไรแบบเนี้ย เราก็เอาไปตั้งได้ง่ายๆเลย ไม่ยากเลย อันนี้ไม่ต้องลงทุนอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับผม ก็แค่ไปตกแต่งให้มันเป็นธีมสีชมพู ส่วน ตัวนี้น้องก็จะตั้งซุ้มมาเองถ้าเขามีอยู่แล้วก็ไม่เป็นไร เราก็แค่ไปตกแต่งให้มันเป็นแบรนด์ของตัวเดรี่คิงเพิ่มเติมนะครับตัวนี้น้องขายอยู่ที่ด่านช้างนะ ทำเลโรงเรียนบรรหาร3นะครับ ตอนเย็นนี่โอ้โห ตอนเช้านี่โอ้โห เด็กเยอะมาก ส่วนน้องคนนี้นะครับผมก็มีรถ ที่ใส่ท้ายรถแล้วก็ไปท้ายตลาดได้เลย ไปจอดไหนขายนั่นได้เลยนะครับผมก็แค่ต่อพ่วงเข้ามาเป็นให้มันแข็งแรงอะเนาะ เพราะว่าน้ำหนักตัวเครื่องของเราเนี่ยมันหนักอยู่ประมาณ100กิโลนะครับ ถ้าใคร อยู่แบบไหน แบบนี้ก็อยู่ในห้างได้เลย ติดตั้งในห้างได้เลยนะครับ ก็สนใจก็ทักเกียร์เข้ามาได้นะครับ ต้องการใช้แบบไหน อันนี้ติดแอร์ได้เลยนะครับผม หรือว่าจะไปตั้งที่ซุ้มตลาดก็ได้ มี3รส 4รสให้เลือกนะครับ ตอนนี้มีนม มีช็อกโกแลต มีชาเขียว แล้วก็สตรอเบอรี่ อร่อยโดนใจ ทำเลไหนดีทักมาด่วนครับผม สวัสดีครับ